เมื่อพูดถึงความสุขในชีวิตนะฮะ มันมักจะไม่มีสูตรสำเร็จ อาจจะไม่ใช่การประสบความสำเร็จในธุรกิจ มีบริษัทใหญ่โต อยู่บนตึกสูง แอร์เย็นฉ่ำก็ได้ฮะ วันนี้ A Day in the Life อี พี สิบ จะพาไปรู้จักกับเจ้าของธุรกิจ ผู้ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งครับ ไปดูว่า
เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบนี้เลยเหรอ
ก็สคริปต์มาแบบนี้ฮะ
ผมว่ามันไม่ใช่สไตล์ผมว่าเอางี้มาเดี๋ยวพาไปดูว่าชีวิตพี่เนี่ยพี่ทำอะไรบ้าง
จัดเลยฮะพี่
ก็ทุกๆเช้านะครับผมก็จะตื่นมาแล้วก็ออกกำลังกายหลังจากนั้นก็จะเตรียมวิ่งการวิ่งผมก็ง่ายๆครับก็จะมีมือถือกับแว่นตาแล้วก็ใช้โปรแกรม Samsung เนี่ยจับว่าผมวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่กดสตาร์ทตรงนี้ครับแล้วก็จะรับพร้อมไหมครับสาม สอง หนึ่งเริ่มได้เลยครับก็จะใส่แว่น ตามผมมาครับ
นี่แหละฮะคุณวิทอง คุณวิทองมาเริ่มวิ่งได้ยังไงฮะ
ตอนเด็กๆครับตอนเรียนโรงเรียนมัธยมนะครับทีนี้ผมเป็นเด็กเรียนใส่แว่นตาหนาใช่ไหม เวลามีเรื่องอ่ะผมก็สู้เขาไม่ได้ ผมก็ใช้วิธีการวิ่ง คือการวิ่งที่เร็วและวิ่งที่นานและวิ่งทนเนี่ยนะครับจะชนะทุกสิ่งเลย ไม่ได้วิ่งชิงแชมป์โลกนะครับ วิ่งหนีไม้คมแฝกครับ และนี่เป็นที่มาของการวิ่ง
แม่อายุขนาดนี้แล้วยังแข็งแรงจริงๆครับเล่นเอาทีมกล้องนี่เหนื่อยแฮกกันเลยฮะ ช่วงเช้าหลังจากวิ่งเสร็จคุณวิทองก็ดูแลสวนที่บ้านหน่อยนะฮะ
มันเหมือนเราแหละครับก็ร่วงลงทุกวันค่อยๆแก่ลงทุกวัน มันก็ต้องเสริมแต่งให้มันสดชื่นแจ่มใส เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ใส่ใจกับต้นไม้ต้นไม้ก็จะคืนความสุขให้เรานะเพราะฉะนั้นในสวนผมเนี่ยมองไปตรงไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะเขียวทุกใบทุกต้นนะฮะจะมีใบเหลืองให้เห็นเลยเพราะว่าโดนตัดหมด ได้เวลาทานกาแฟครับรอบเช้าของผมนะครับ เริ่มโหลดภาพมันกำลังโหลดอยู่นะเมื่อเช้าถ่ายไปทั้งหมดสิบห้าช็อตมีภาพช่างภาพ <laughs> หลังจากนั้นผมก็จะมาโหลดภาพจากแว่นตานี้นะครับมาเข้ามือถือคุณช่างภาพถ่ายผมใช่ไหมผมก็ใส่กล้องเนี้ย เห็นไหมฮะเห็นไฟสีขาวขึ้นที่กล้องไหมครับคุณถ่ายผม ผมก็ถ่ายคุณมั่งเทคโนโลยีครับอายุอย่างผมหกสิบสี่แล้วครับต้องตามให้ทันตามนี้โอเค นะว่าไงลูกชาย สนเปล่าอาบน้ำซะหล่อเลยวันนี้ หล่อมากหล่อมาก <laughs> ก็มาถึงออฟฟิศ งานแรกที่ผมจะทำก็คือ ดูเมล แล้วก็เซ็นเอกสารซึ่งลูกน้องก็จะมาเตรียมให้นะครับทุกวัน เป็นไงบ้างงานเธอยุ่งไหม
ก็นิดหน่อยค่ะ
น้องจุ๋มเป็นไงบ้างน้องจุ๋ม
ก็สิ้นเดือนนี้รถไฟฟ้ามาสิบห้าค่ะสิบถึงสิบห้าขบวน
แล้วไปรถเมล์เป็นไงบ้าง
รถเมล์ตอนนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะครับ
ทุกวันครับเป็นการให้ขวัญกำลังใจแต่อย่างหนึ่งก็เป็นนายก็ต้องทักทายลูกน้องทุกวัน นะครับก็เหมือนนี่ฮะก็ต้องมาทักทายลูกน้องอีกแบบหนึ่งนะฮะเป็นปลาคราฟซึ่งผม เลี้ยงแบบให้เขากินอิ่มน้ำให้เขาอยู่อาศัยสะอาดสะอ้านปลา happy ผม happy ที่นี่ concept ของเราคือ be happy ไม่ว่าบริษัทไม่ว่าเจ้านายและไม่ว่าลูกน้อง ทุกคน happy หมด
ใครมีเจ้านายแบบนี้เนี่ยลูกน้องรักตายเลยนะครับไม่แปลกใจเลยฮะที่บางคนทำงานที่นี่มาเป็นสิบปีแล้วล่ะครับ
ก็ให้ดูว่าคนไหนหล่อกันนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องตัดสติ๊กเกอร์นะครับอันนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นบัตรเข้าชมงานประกวด Miss Universe ช่วงนี้นะบ่าวงานเป็นไงบ้างครับ
ก็มีเรื่อยๆครับผม
อ๋อรถบัสมาแล้ว อ๋อตัวนี้ตัวอย่างอ๋อโมเดลใช่ไหมครับแต่วันนี้เดี๋ยวบ่ายๆเห็นว่ามีงานพิมพ์รถเมล์ใช่ไหม กี่คันมีกี่คันวันนี้
มาแปดคัน
พอตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะหยิบออกมาเลยแล้วก็มาแกะรูออกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ Lunch time
พอเสร็จงานในช่วงเช้าแล้วนะฮะคุณวิทองก็พักทานข้าวกลางวันก่อนแหละฮะ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะครับปิดกล้องนะฮะผมจะทานแล้วนะครับ
พอคุณวิทองเติมพลังเสร็จนะฮะคุณวิทองก็ดูแลสวนอีกแล้วล่ะครับ
ตรงไหนไม่สวยแล้วก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใบสวยใบที่นี่ก็จะเป็นใบสวยๆทั้งนั้นเลยไม่สวยจะไม่มีครับนี่ฮะ นี่ครับ นะ มันเหี่ยวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะฮะมีให้ตัดทุกวันตามนี้ครับผม
และถ้าคุณวิทองเนี่ยมีเวลาว่างขึ้นมาคุณวิทอง
นี่ครับแล้วก็เอาเลนส์มา
ก็มีงานอดิเรกงานหนึ่งนะฮะ
ร้อยห้าสิบหกร้อย
นั่นคือการถ่ายรูปนั่นเองฮะ
นะครับกกไข่อยู่แล้วก็ลูกโอเค ดีมากเลยลูก เยี่ยมมาก หายากนะเนี่ย โอ้ยตายอย่างผีเนี่ยโอ้ยตายเดี๋ยวดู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 ความมุ่งมั่นของมันเนี่ยสัตว์อะเนาะ ใจเย็นๆนะลูกเดี๋ยวติดเก้าอี้ใช่ไหมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อช่วยนะ เอาเอาเก้าอี้ออกก่อนลูก เอออ่ะ โอ้ยรอรอกี่วันยังไม่ได้ได้ดู เขินนะลูกไม่ต้องเขินลูกไม่ต้องเขินลูกเดินหน้าต่อไปลูก เป็นงานอดิเรกที่ผมมักจะถ่ายรูปเก็บไว้นะครับเพราะว่า บางทีก็เอามาใช้งานได้ เรียบร้อย สมความปรารถนาแล้วฮะสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะแวะไปดูลูกน้องนิดหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้กำลังพิมพ์งานสติ๊กเกอร์แรปรถเมล์อยู่ ก็ตามไปดูด้วยกันครับ พอเสร็จถ่ายรูปเสร็จก็มาตรวจงานต่อครับ วันนี้มีงานพิมพ์อะไรพี่ตั้ม
มีรถเมล์หกคันครับคันละครึ่งชั่วโมงครับ
หกคันก็ใช้เวลาพิมพ์จากนี้ไปอีกสามชั่วโมง ก็ได้เวลาสี่โมงผมจะต้องไปเตรียมตัวเตรียมอาหารแล้วก็เตรียมเครื่องดื่มแล้วก็เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำเพื่อเตรียมต้อนรับเพื่อนสิบสองคน
งานประจำก็แล้ว งานอดิเรกก็แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาของปาร์ตี้แล้วแหละครับ
และนี่คือชีวิตของผมนะครับก็คือยามเย็นก็สังสรรค์กับพรรคพวกเพื่อนฝูงแชร์ความสุขซึ่งกันและกัน ถ้าทุกคนรอบตัวผมมีความสุขนั่นคือผมก็มีความสุขด้วย Be happy นะครับสามร้อยหกสิบองศา เพราะฉะนั้นเราอยู่ในสังคมหรือในระบบของเราที่มีความสุขทุกคนครับ เช่นกันนะครับหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขเช่นกันเหมือนผม
นี่แหละฮะหนึ่งวันของคุณวิทอง มีความสุขกับงานที่ทำ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองรัก และมีความสุขที่เห็นคนรอบข้างมีความสุข นับว่าเป็นการใช้ชีวิตในหนึ่งวันที่ล้วนมีแต่ความสุขครับ A Day in the Life วันนี้ สวัสดีฮะ